เนี่ยครับหัวเกียร์เหลือแต่ด้ามแล้วนะ หัวไม่อยู่แล้วอันนี้หัวเกียร์เก่านะครับน่าจะเป็นของ Vios มั้งเดี๋ยวผมจะใส่ฝืนใส่ลงไปมันน่าจะได้อยู่ พวงมาลัยไปหมดแล้วเนี่ยดูดิฉีกหมดแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้วพวงมาลัยอ่ะ นี่ครับหัวเกียร์ นี่น่าจะหัวเกียร์ Vios อะรถใครไม่รู้ นานละวางอยู่บนบ้าน เรียบร้อยหัวเกียร์อ่ะเรามาเปลี่ยนหลอดโคมไฟท้ายกันครับ โคมไฟท้ายนะครับไม่มีน็อตเลยนะน็อตเขาอยู่ตรงนี้มันจะมีรูปิดอยู่ทำดีๆนะครับเพราะว่า ถ้าถอดไม่ดีอ่ะ แม่งลวงไปในแม็กไลเนอร์ต้องถอดแม็กไลเนอร์อีกนะเสียเวลา เนี่ยผมเอาโคมไฟให้ดูกัน เนี่ยครับ เขาจะมีขายื่นออกมา เห็นไหม เนี่ยแล้วน็อตมันก็จะยึดอยู่เนี่ยสองตัวบนล่างอ่ะแล้วแกะกัน นี่ครับ เบอร์อะไรเบอร์สิบ นี่เบอร์สิบ ข้างล่างอะไขยาก เวลาไขข้างล่างแล้วมันจะแบบมันจะหลุด เพราะฉะนั้นเวลาใส่เราก็ใส่ข้างล่างก่อน อืม ข้างล่าง ไหนวะ หาไม่เจอ มองไม่เห็น ต้องอันนี้ อันนั้นมองอันนั้นอันนั้นมันล้วงยาก ชึบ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  โอ้โหแม่งแตกหลุดทั้งอันเลย ฮึบเดี๋ยวหาก่อน อ๋ออยู่นี่ ผมจะบอกเลยอีตอนเอาออก <laughs> เอาออกโคตรยากเลยถ้าอีตอนเอาเข้าเอาเข้ายาก นี่คาไว้อย่างนี้เลยครับ มันจะได้ใส่ง่ายหน่อย อืมหลอดไฟออกมาแล้ว เนี่ยหัวน็อตที่ผมคาด้ามไว้เห็นไหมไม่คาไว้นะแม่งแทงยากคาด้ามมาไว้เลย พอใส่ปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปทั้งอันเลยเนี่ยเห็นไหมอันบนไฟเลี้ยวเนี่ยไฟมันไม่เสีย เพียงแค่ไอ้นี่มันขาดเฉยๆนี่อันบนไฟเลี้ยวครับใส่คืนเข้าไป นะ อันที่สอง นี่ อ่าอันนี้ไฟเบรกไฟเบรก ไฟเบรกไฟหลีมจะมีสามสายแล้วก็อันนี้ ไฟถอย อ่าโอเคนี่นะ ใส่เข้าไปได้เลยครับ ปึ๊บ นี่ผมคาผมคาด้ามไว้ข้างเนี้ยอ่ะเดี๋ยวย้ายกล้องนิดนึง เนี่ยเห็นไหมผมคาด้ามไว้ตรงนี้เห็นไหมแล้วก็เอามาเนี่ยแทงเข้ามานะแล้วก็พยายามให้ตัวโคมไฟอ่ะมันเข้าไปใน เข้าไปตรงช่องอ่ะ เนี่ยแล้วเราก็หมุนเอา ง่ายกว่าครับ ค่อยๆหมุนมันดึงเข้าไป ไม่งั้นนะเดี๋ยวถ้าน็อตมันหล่นเข้าไปนะถอดแม็กไลเนอร์นะผมบอกก่อนนะ โคตรโหดอ่ะแทนที่จะแบบว่างานง่ายๆนะคันนี้แม่งถอดทั้งแม็กไลเนอร์ถอดทั้ง roll bar นะมี roll bar ด้วยแม็กไลเนอร์ไม่ได้เอาออกง่ายนะคันนี้ ติดไหม ไม่ติดไม่ติด อ้าวติดแล้วอ่ะเข้าแล้ว นี่ โอเค อยู่ไหม อยู่แล้ว อยู่ไม่อยู่เนี่ยถามว่าน็อตร่วงไปไม่เอาออกได้ไหมเอาตัวใหม่มาไขก็ได้นะ แม่งก็แก๊กก็แก๊กก็แก๊กอยู่ท้ายรถเนี่ยแหละ มันจะน่ารำคาญไง อ่าโอเคปิดรูครับเป็นอันเรียบร้อย เนี่ยมันชนมาเนี่ย ถอยชนมามันก็เลยเสียทรงเลย